สวัสดีครับ เรามาเจอกันในคลิปนี้นะฮะเจอกับเจ้าคุณปู่กระบอกนี้นะครับเราจะมาทำให้ คุณปู่นะกลับมาหนุ่มยังแน่นอีกครั้งนะครับมาดูกันนะว่าเสียงเป็นยังไง ฟังจากเสียงนะฮะหลายๆท่านที่เคยเล่นมานานนะก็จะรู้นะว่าปืนภายในเป็นยังไงเรามาดูกันว่าภายในจะเป็นอย่างที่เราคิดกันไหมครับ ดูจากด้านในแล้วเนี่ยค่อนข้างจะมีอายุและการใช้งานมาค่อนข้าง เยอะพอสมควรครับดูจาก nozzle นะโอ้โห กรอบไปหมดแล้ว ตัวลูกสูบยังเป็นพลาสติกนะครับดูแล้วสปริงเดิม โอเคครับผมส่วนท่อกับเรือน hop ก็เป็น hop รุ่นเก่าครับผมปลายท่อขึ้นสนิมเรียบร้อยนะฮะ ก็ท่อเนี่ยเจ้าของน่าจะใช้เส้นเดิมเดี๋ยวจะทำความสะอาดให้แล้วก็เปลี่ยนเรือน hop ใหม่เป็น hop แม็กนะครับ นี่โอ้โหขึ้นสนิมทั้งเส้น มอเตอร์นะฮะก็เป็นมอเตอร์จีนทั่วไปครับมอเตอร์เดิมๆไม่มี torque ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็สภาพใช้งานใน gearbox เป็นยังไงฮะมาดูกัน โอ้โหจระบีเหนียวหนืดนะ ไม่ต้องห่วงนะ แข็งเป๊ก ลูกสูบเป็นพลาสติกครับผมปืนเป็น contact เดิมๆกระบอกนี้ผมจะติดตั้งบอร์ด e-shooter นะครับเป็นบอร์ดที่ผมเลือกใช้นะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนนั่งทำเกียร์นะครับเพราะว่านี่ขาตั้งโทรศัพท์ผมพังนะอาจจะไม่สะดวกในการนั่งทำปืนมือเดียวนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่แกะได้นะฮะแต่ความละเอียดในการประกอบนี่ทำมือเดียวไม่ได้จริงๆนะครับผม ก็ให้ดูภายในกันคร่าวๆนะครับปืนเดิมๆฮะส่วนเรือน hop นี่ก็ต้องรื้อมือเดียวเหมือนกัน นี่ดีดออกมาดูกันนะฮะยาง hop เป็นไงยาง hop เป็นไงครับ โอ้โห สภาพนะฮะ ไม่มีความเป็นยางแล้วฮะ เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดท่อให้เรียบร้อยแล้วนะฮะผมก็ ไม่เซียนเท่าไหร่ทำได้เท่าที่ทำนะฮะ นี่ก็ความสะอาดมาประมาณนี้นะครับจากท่อที่ขึ้นสนิมนะฮะอ่ะเรามาใส่ยาง hop กันยาง hop ที่ใช้นะเป็นยาง hop Prometheus นะครับ นี่ ดูการ fitting กับยาง hop โอเคฮะไม่มีปัญหาอะไรต่อไปใส่เรือน hop ครับ ไปกันแบบไวๆเลยแล้วกันฮะ เรือน hop ที่ใช้ก็จะเป็น hop Max นะครับ การใส่เรือน hop ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ใส่ได้โอเคกับท่อเส้นนี้ fitting ดีล็อกแน่นโอเคครับผม ถือว่าผ่านเดี๋ยวเราจะไปลอง test ดูว่ากลุ่มลูกจะเป็นยังไง และแล้วคุณปู่ก็กลับมาหนุ่มอีกครั้งนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูว่าเสียงคุณปู่จะเป็นยังไง safe ครับ semi auto ครับ แจ๋ว วัดความแรงกันดูครับ อยู่ที่ 330 นิดๆนะครับผม rate auto ก็อยู่ประมาณ 34 บอลนะครับ นี่กลุ่มลูกเป็นยังไงฮะ ลูกที่ใช้เป็น 20 NSP นะครับ ระยะที่ยิงค่อนข้างไกลน่าจะประมาณ 30 เมตรได้ นะฮะ ก็มีลมแรงปลิวหน่อยๆนะครับ แต่สำหรับท่อเส้นนี้นะถือว่ากลุ่มไม่แย่นะครับ ยิง CQB ได้ สบายๆ ไปกันฮะ
ให้เห็นแนวลูกนะ ดอกต้องเปิดไหมเนี่ย ไม่ติดอีกอะ ถ่ายแล้วเหรอ เดี๋ยวขอเกาแม็กดีๆก่อน
ก็ไปตัดเอาเอง
เดี๋ยวโตไม่ขึ้น โอ้ยกดหยุดเลยไม่เอา